กลับเข้ามาคุยกันต่อนะครับ ได้ข่าวว่าเขียนหนังสือด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะหนังสือสาเพิ่งออกค่ะชื่อมาริสาอัลบั้มรับเฉพาะรักค่ะวางวางแผงแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ครับหนังสืออะไรครับ
ค่ะ
ฮะเนื้อหาข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ๋อมีเอ่อเป็นความรักในในแง่มุมต่างๆนะคะแล้วก็สาพูดถึงการศึกษาด้วยพูดถึงครอบครัวการศึกษาตั้งแต่ตั้งแต่เล็กจนถึงระดับมหาวิทยาลัยในนี้ก็มีเอ่อมีมีบทความเกี่ยวกับเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆที่เราเก็บเกี่ยวจากต่างประเทศมีความรักของพี่น้องนะคะพี่น้องในครอบครัวสาแล้วก็สามีลูกแล้วก็การงานการร้องเพลงอยู่ในเล่มนี้หมดเลยค่ะเล่มเดียวไม่ใช่ชีวประวัติเพราะเรายังไม่อายุถึงขนาดนั้นแต่ว่าเป็นประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับว่าเออถ้าเราไม่จริงๆแล้วบางครั้งเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารักหรือว่าไม่มีโอกาสใช่ไหมคะแต่เราถ้าสามารถเราเราสามารถมองเห็น
อ๋อ ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม อะฮะ อา เออ <clears throat> ค่ะ ใช่
สิ่งดีๆที่ที่สิ่งนั้นอ่ะให้กับเราอะค่ะเราก็เกิดความรักเกิด
อืม
passion ได้อย่างสามาทำงานเนี่ยบางทีสาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นนักบริหารตั้งแต่ต้นหรอกนะคะเพราะสาชอบร้องเพลงแต่ว่า
อืม ค่ะ
ก็เกิดความความรักเพราะว่ามันมีความ มีความเกี่ยวพันเกิดขึ้นมันก็รักขึ้นมี
อืม
passion ขึ้นก็เลยกลายเป็นความรักได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
โอเค <chuckles> ค่ะ
<laughs>
ครับในฐานะที่ก็เป็นผู้บริหารโรงแรม
ค่ะ
การเรียนการโรงแรมในเมืองไทยกับเมืองนอกเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน
อ๋ออ่าสาว่าอ่า อย่างอย่างเมื่อกี้พูดถึงหลายๆสถาบันนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่า หลาย หลายๆทุกที่นี่ก็เน้นภาคปฏิบัติแต่คิดว่าถ้าภาคปฏิบัติเนี่ยประเทศไทยนี่ดีมากเพราะว่าโรงแรมเรานี่ระดับโลกเลยให้
อืม
ค่ะ
มีเอ่อ
ครับ
มีชื่อเสียงทางด้านทางด้านการบริการ
ค่ะ
ถ้า สาก็เคยสัมผัสนะคะสถาบันต่างๆเนี่ยสาว่าที่ที่เราขาดเนี่ยคือครูคืออาจารย์นะคะ
ค่ะอื
ค่ะ ที่ดีๆอะค่ะอันนี้อาจจะเป็นข้อด้อยแต่บางสถาบันก็มี
ม
import ครูเข้ามาจากต่างประเทศอันนี้ก็ดีสาว่าอันนี้ดีมากเลยแล้วก็บางทีเขาเปิดให้
อาค่ะ
professional เข้าด้วยนะคะอย่างพวกพนักงานโรงแรมสาหรือสาเองก็ไปเข้าไปฟังได้นะอย่างของดุสิตอะค่ะสาว่าอันนั้นอันนั้นดีมาก
อืม อืม ค่ะ คืออย่างโรงแรมชั้นนำของบ้านเราเนี่ยค่ะเท่าที่เห็นเนี่ยในระดับเจ้าหน้าที่ระดับผู้บริหารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นโดยทั่วไปจะมีทั้งคนฝรั่งและคนไทย
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ว่าเชฟ เอ่อ พ่อครัว
ค่ะ
ที่ ที่อยู่ประจำของโรงแรมใน เอ่อ ครัวร้านอาหารในโรงแรมเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็จะเหมือนกัน คือจะมีทั้งฝรั่งและคนไทย ตรงนี้เนี่ย หมายถึงมีหาคนไทยหมดไม่ได้เหรอคะ หรือว่าจริง ๆ เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันตรงไหนหรือเปล่าคะ?
สาว่าธุรกิจการโรงแรมของประเทศไทยเนี่ยถ้าถ้าดูเทียบกับต่างประเทศจากในในยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยยังเหมือนกับเป็นช่วง
ค่ะ
teen age อะค่ะยังไม่
อา
mature เต็มที่เพราะฉะนั้นคนที่มีประสบการณ์จริงๆที่เติบโตและเป็น master จริงๆในในการโรงแรมเนี่ยอาจจะยังน้อยและอีกอย่างหนึ่งคนที่ทำงานด้านการบริการในประเทศไทยเนี่ยการศึกษาอาจจะไม่ได้สูงมากเพราะฉะนั้นก็จะขาดทักษะในในการบริหาร
อืมๆ ค่ะ อืมอืม
ค่ะแล้วถ้าโรงแรมใหญ่ๆ เอ่ออย่างพ่อครัวอย่าง Executive Chef เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มาปรุงอาหารเองหรอกแต่ว่าต้อง
อืมครับ
อา
บริหารคนเป็นร้อยอย่างเงี้ยค่ะคนไทยอาจจะยังขาดตรงนี้อยู่
ต้องบริหารใช่ อา ยังขาดประสบการณ์ ชั่วโมงบินยังอาจจะน้อยไปนิดหนึ่งอ๋อ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อา ก็เลยมีปน
ค่ะ
ๆ กัน
ก็เลยต้องแต่อนาคตอาจจะมีแต่ขอให้คนที่น้องๆที่จบการโรงแรมมาแล้วเริ่มทำงานโรงแรมเนี่ยฮึดหน่อยนะคะแล้วตั้งใจ
ตอนนี้ อืม อา
เพราะว่าคนที่เป็นผู้ผู้จัดการได้ในโรงแรมเนี่ยจะต้องแบบรอบตัวจริงๆจะต้องรักการบริการจะต้องบริหารคนได้แก้ปัญหาได้ต้องมีจรรยาบรรณสูงมากอะไรต่อไม่อะไรเนี่ยซึ่งอย่าเพิ่งซึ่งซึ่งมันมันถึงหายากไงคะ
อืม อืม เออ
ก็เลยอยากให้น้องๆเหนื่อยแล้วต้องทุ่มเททำงานหกวันโรงแรมไม่ปิดยี่สิบสี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันต่ออาทิตย์มันมันเหนื่อยอะค่ะเพราะนั้นถ้าเขาฮึดหน่อยนะ
เหนื่อย นึกถึง นึกถึงลักษณะงานใช่ ใช่ อื
ต้อง
เขา
ม
ทน
จะขึ้นไปได้ไกลแล้วเขาต้องดีด้วยนะ
อืม อื
<laughs> ต้องมี discipline สูงมากนะคะ
ม อืม ใช่ แต่เป็นงาน
มันเป็นเวรเป็นกะเป็นอะไรอย่างนี้มันเหนื่อยอะค่ะอืม
ใช่ๆ
ครับ
มันไม่ใช่งานสบายไม่ใช่งานออฟฟิศเสาร์อาทิตย์หยุดฉันสบายฉันเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้มันไม่ใช่
อืม เวลาเป๊ะๆอา ค่ะ ใช่ ๆคืองานโรงแรม
ต้องทุ่มเทก็อยากให้ฮึดหน่อยอนาคตไปได้ไกลแน่นอนไม่ต้องจ้างฝรั่ง
อืมเพราะว่าบ้านเราจริง ๆ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขนาดใหญ่ของคนต่างชาติเหมือนกัน
ค่ะ
คือจริง
และอีกอย่างสาขอเพิ่มนิดนึงคือคนไทยน้องๆที่ไปเรียนการโรงแรมต่างประเทศหรือได้ไปเรียนต่างประเทศเนี่ยจะมีข้อข้อได้เปรียบนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ อืม
เหตุผลหนึ่งนะคะที่โรงแรมบางแห่งต้องมีต้องจ้างเด็กที่จบต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
ค่ะ
ครับ
อา
ค่ะคือคือการทำงานโรงแรมเนี่ยเป็นเป็นงานอินเตอร์ค่ะเป็น international เหมือนอยู่ต้องเป็น
ใช่
อืม
บุคคลอินเตอร์ <laughs> อยู่ต้องใช้คอมพิว่เตอร์เป็นรู้เรื่องเทคโนโลยีใช้ภาษาเป็นอะไรอย่างนี้ถ้าอยู่เข้าใจวัฒนธรรมต่างชาติด้วยเนี่ยก็จะ
ใช ใช่ ค่ะ ยิ่งดีใหญ่
อืม
ได้เปรียบ
อืม แต่จริงนะคะ
ค่ะ
คือจริง ๆถ้าเรารู้ลักษณะนิสัยของคนประเทศนี้
ค่ะ
ประเทศนี้เนี่ย
ค่ะ
บางทีช่วยเรื่องการทำงานด้านบริการได้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อืมค่ะ ก็จาก เอ่อ ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งอะนะคะ คือ
ค่ะ
คุณสาไปเรียนตั้งแต่เด็ก ๆ คราวนี้คุณสามีลูก
ค่ะ
สอง คนแล้ว
ค่ะค่ะ
มีแผนการเรื่องของลูกไหมคะ คือจริง ๆ คุณแม่คุณสาจริง ๆ ตอนนั้นสอนภาษาไทยอยู่ที่ Yale ใช่ไหมคะ
อือฮึอือฮึ
สอนอยู่นาน อาจจะมีส่วนในเรื่องของการผลักดัน
อืม
หรือช่วยของการตัดสินใจบางส่วนเวลาที่คุณสาไปเรียนที่อเมริกาใช่ไหมคะ?
ค่ะ ค่ะ คือแม่สาเนี่ยไปเรียนตั้งแต่อายุสิบเอ็ดแล้วก็มีเพื่อนที่จบมหาวิทยาลัยอเมริกาเยอะไปหมดแล้วก็เพื่อนรักแม่เนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยคนเป็นคนไทยที่จบเยลคนแรกเลยมั้ง
อืม ค่ะ เหรอ อืม
จบ philosophy แล้วก็แล้วก็
อา
uncle สุธีอะค่ะแบบลูกเขาก็ฉลาดมากลูกนี่เรียนแอนโดเวอร์ต่อเยลต่อฮาร์วาร์ดอะไรงั้นเลย
อืม อา
สาก็คิดว่าแม่สาคงอยากให้ลูกเป็นอย่างนั้น
ๆอยากเป็น อา อะฮะอืม
<laughs> แต่พวกเราไปไม่ถึงฮาร์วาร์ดนะ
อื
<laughs> anyway ก็เลยคงเป็นค่านิยมตอนนั้นด้วยอ่ะ
ม อาก็มีผลนิดหน่อยแล้วถ้าอืม
อ่าเพราะว่าณตอนนั้นเอ่อเอ่อโรงเรียนอินเตอร์ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะแล้วก็มันไม่ใช่ยุค
อา
globalization เหมือนสมัยนี้
อา ใช
ก็เออคือทุกคนก็ต้องไปถ้ามีมีฐานะในระดับหนึ่งก็ต้องไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
่ ค่ะแล้วถ้าเนี่ย ถ้าเคสของคุณสาเอง เรื่องของลูก
ค่ะ ค่ะ
อืม
คิดจะส่งไปเรียนต่อ เร็วๆตั้งแต่เด็กๆไหมคะ
อ๋อ อ๋อสาสาก็สาคิดว่าประการแรกสาต้องดูลูกสาอย่าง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 ลูกสาลูกเนี่ยคนที่จะไปเมืองนอกได้แล้วแล้ว
อืม
ควรจะควรจะต้องเป็นเด็กที่ชอบเรียนเก่งกล้าอะไรอย่างนี้มันมันซึ่งมันมันบางทีเด็กอายุสิบเอ็ด
อืม
สิบสองเขายังไม่มีตรงนั้นแล้วสาสังเกตแม่ที่ส่งลูกไปเร็วๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปอยู่ด้วย
ยังไม่ถึงใช่ อาไปดูแลด้วยอืม
ถ้าเขาอยู่ด้วยนี่ก็โอเค แต่สาทำงานด้วยทำไม่มีเวลาไปอยู่กับลูก
อื
สาก็อยากเก็บลูกไว้ให้ให้ได้นานที่สุดแล้ว
ม อื
อืม
ก็
ม
สาก็คิดว่าตอนนี้โรงเรียนเอ่อหรือว่าทางเลือกในประเทศไทยนี่มีเยอะแยะไปหมด
ใช่อะฮะ
นะคะแล้วก็โลกนี่เหมือนกับเป็นโลกใบเดียวกันแล้วเราไม่ต้องไปอเมริกาเราก็แบบรู้รู้เรื่องแบบข่าวสารมันเร็วมากเรามันมีรายการเอ่อทีวีจากเมืองนอกรายการข่าวอะไรทุกอย่างมันเราสามารถ
อืม อะไรเยอะอืมๆ ใช่โลกมันเล็กลงเยอะอืม
สัมสัมผัสได้หมดอย่างเงี้ยก็เออเก็บเขาไว้นะแล้วก็ค่อยค่อยปล่อยเขาตอนเขาโตตอนโตไม่ต้องเก็บตอนโกให้เขาให้เขาเรียนให้เขาเรียนอะไรก็ได้ที่เขารัก
อื ม อืม อา
<laughs> เออบางทีบางทีเราเป็นแม่เราก็เห็นแก่ตัวนิดนึงใช่ไหมเราอยากให้ลูกอยู่กับเราอะไรเงี้ยแต่บางทีเขาอาจจะไม่มีความสุขก็แต่มันยากมันยากมากอะนะ
อืม อา อืมแต่จริงๆเหมือนกับว่า
อ่า
น้องเขาเห็นคุณแม่อย่างเงี้ยคือน้องเขาทั้งสองคนคุณแม่ประสบความสำเร็จคุณแม่ทำงานเก่งคุณแม่เป็นศิลปินได้ทำอะไรที่ตัวเองรักได้ทำอะไรเพื่อประสบความสำเร็จเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาร้องอยากไปไหมคะหมายถึงเขาอาจจะอืมเพราะแม่ไปเรียนตั้งแต่มัธยมปลายหรือเปล่าแม่ถึงโอ้โฮประสบความสำเร็จขนาดนี้
อ๋อไม่เลยไม่เลยสาลูกสาไม่อยากไปอยากอยู่กับสา
อ๋อ
อืม
แต่แต่สามีลูกชายคนหนึ่งค่ะคนโตเป็นศิลปินเป็นทำชอบทำหนัง
อ๋อ ค่ะ อ
แล้วแล้วเขา
อืมครับ
า
รู้แล้วตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าเขาต้องการเรียนฟิล์ม
อา
แล้วเขาก็เอ่อติดตัดต่อหนังอะไรเงี้ยสาสาทำใจไว้แล้วว่าลูกคนเนี้ยอีกหน่อยต้องไปมีชีวิตอยู่ฮอลลีวูดแน่ <laughs> คือสาทำใจไว้แล้วว่าสาไม่ฝืน
คือหมายถึงทาง น้องเขาอยู่ระดับไหนแล้วคะ
ตอนนี้เขาอายุแค่สิบสองอะค่ะ
อ๋อแต่ชอบทางนี้ชัดเลยอืม
อ่าใช่สาก็รู้ว่าโอเคแต่ระดับระดับปริญญาตรีเนี่ยเขาต้องไป film school แน่นอนแล้วเขาคงจะต้อง happy มากถ้าได้อยู่ใน
อืม
อืม
วงการหนังสาก็ทำใจไว้แล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้กลับมาคือบางทีเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ต้องไม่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 เห็นแก่
อืม อา
อืม
ตัวนะ
ครับ
อาหมายถึง
เราอยากให้เขามีความสุขแล้วสารู้ว่าลูกสาวคนนี้นะยากจนเอ่อชีวิตลำบากไงเขาไม่สนขอให้ได้ทำหนังคนนี้ แต่อีกคนนึงสามีลูกอีกคนนึงเป็นคนที่แบบใครๆเข้ากับคนง่าย
อืม
easy going charming แบบ
อา
happy อะไรอย่างเงี้ยคนเนี้ยสามีสิทธิ์ที่จะไกด์เขา
ๆค่ะ อา
อ่าดิคนเนี้ยสามารถทำมาทำงานโรงแรมได้แต่ว่าก็ต้องให้เขาไปปล่อยเขาไปก่อน
อา อาให้เขาค้นหาตัวเองนิดหนึ่ง
นะคะปล่อยให้ไปปล่อยให้ไปก่อนแล้วเรามีมีทุนพอที่จะโอเคเรียนต่อระดับปริญญาโทโอเคหลังปริญญาตรีค่อยไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อื
เออ
มอื
แต่ก็ค่ะก็ก็คิดไว้แล้วนิดๆหน่อยๆเตรียมใจไว้แล้วเหมือนกันค่ะ
ม อืมแต่สำหรับคนโตถ้าเขารู้อะไรเร็วอย่างงี้ก็ดีนะคะ
ใช่
คือเด็กไทยจริงๆ <tsk> พูดตามตรงบางทีเราก็ไม่ได้ถูกฝึกให้คิดอะไรเท่าไร
ค่ะ
บางทีบอกว่าชอบอะไรเนี่ยไม่รู้นะคะคือเด็กขนาดแบบมปลายแล้วบางทีบอกว่าชอบอะไร
ใช่ไม่ใช่เด็กไทยเฉพาะเด็กไทยเด็กเด็กฝรั่งก็เหมือนกันคือมันไม่รู้หรอกอายุคือสาวสงสารเหมือนกันนะการระบบการ
เออ อืม อืม
เรียนประเทศไทยเหมือนกับสิบตอนเอ็นนี่ต้องทิ้งทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีหลายๆคน
ใช่ๆ เออ
ก็ไม่ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนเลยแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
โอ้แบบเสียเวลาไปปีหนึ่งติวเรียนอะไรก็ท่องอยู่งั้นอ่ะอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้เรียนรู้เลย
อืม
ทิ้งทุกอย่าง
ใช่ไหมคะ
ค่ะอืม
สาก็ ก็แต่ถ้าอเมริกามันไม่ใช่มันมัน
อืม ครับ
ค่ะ
มันเปิดมีโอกาสเปิดโอกาส
อิสระมากกว่า
อืม
อิสระมากกว่า
อืมค่ะ
ครับ สุดท้ายแล้วอยากให้คุณสาฝากอะไรสักนิดหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ ข้อคิด
อ๋อค่ะ
ครับ
อืม
สาก็อยากฝากว่าการเรียนรู้นี่ไม่มีไม่มีจบสิ้น
ค่ะอืม
ค่ะคือสาคิดว่าอย่างตัวสาเองเนี่ยสาไม่ได้เรียนในระดับระดับปริญญาโทนะคะสาเรียนปริญญาตรีแล้วมาทำงานเลยการโรงแรม
อา ค่ะ
สาก็เลย เรียนทุกทุกวันนี้ก็ยังอ่านหนังสืออยู่ยัง apply อยู่ยังค้นคว้าอยู่เพราะนั้นการเรียนรู้นี่ไม่มีวันจบสิ้นเพราะนั้นถ้าเราเข้าอยู่ดีดีไม่ได้ไม่เป็นไร
อื ม ค่ะอืม
ห้าสิบก็ไปกลับไปเรียน
อืม
อืม
คือเราก็สามารถเก็บเกี่ยวความรู้จาก
<chuckles>
ที่ต่างๆในชีวิตเราได้มันเหมือนไม่จบสิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮนี่น้องๆฟังแล้วดีใจเลยเพราะว่าบางคนเข้าสถาบันดังๆไม่ได้เขาก็จะรู้สึกว่า
มีโอกาสอยู่ตลอดค่ะ อืมอืม
อื้อฮือแล้วเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตเหรอจริงๆก็ปัจจัยหลายอย่างเนาะอืม
อ๋อ มันมีหลายๆอย่างที่สำคัญที่สุดคือ อี คิว
อา
คือบุคลิก
อืม
ใช
คือคือ่เป็น handle stress ได้ไหม
อา
เข้ากับคนได้ไหมเวลาเรารับคนเข้าทำงานเราจะดูตรงนี้มากกว่าเราต้องดู
ต้องดูตรงนี้ใช
อืม
รู้นิสัย่ใจคอมากกว่าจริงๆแล้วนะเก่งกาจไม่เอา
อืม
โรงแรมไม่ต้องเก่งมาก
อืมอา
<laughs> ขอให้ทำงานกับคนได้อันนี้สำคัญที่สุด
ใช่ ใช่
ค่ะ
อาครับ
อือฮึค่ะ
ค่ะ
ผมวันนี้ต้องขอบคุณมากที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้
สละเวลามาคุยกับเรา
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
มาก
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากแนะนำรายการนะครับ โทรมาได้ที่ ProinterEd ศูนย์แนะนำศึกษาต่อต่างประเทศนะครับ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ หรืออีเมลนะครับที่ info at prointered dot com และ Facebook ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราจะสามารถพูดคุยกันได้ครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสาระของรายการ Focus Abroad ในสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับ วันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ พบกับเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ